สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายใบบุญนะคะ เดี๋ยวมาดู
ปฏิกิริยาครับผมใบบุญเจอไก่
รบกับไก่แล้วนะคะตอนนี้
ดูเจอไก่จะทำยังไงอย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้นะเจ้าไก่นะ
รบกับไก่แล้วตอนนี้
อย่าอย่าทุบให้หลังหักเลยนะไก่นะอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะดูดูเขาเรียกว่าดูเรดาร์งวงมาถึงไหมเนาะ ตอนนี้กำลัง
ว่ามันหยอกกันกับไก่
กำลังจะเล่นกับไก่นะครับผม
ไปแล้วไปอีกสองตัวแล้ว
พอดีไม่ค่อยถูกกับไก่เท่าไหร่
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวโดนไก่ลุมแล้วทีนี้
<laughs>
ไม่ถึงเฉยๆนะไก่นะไก่มันเร็วนะ ไม่ถึงเฉยๆนะมันจะรอให้ไก่ใบบุญนี่จะรอให้ไก่เข้าไปใกล้ๆนะครับเฮ้ย
เดี๋ยว
เนี่ยเรา ไก่จะไปลุมแล้วนะครับตอนนี้
เพราะว่ามีข้าวอยู่ตรงนั้นนะคะ
เฮ้ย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  ดูใบบุญทำอะไรนะครับทุกคน ใบบุญปะทะไก่ครับวันนี้
ทรงคือแหงทรงคือเพื่อน
สิหลอกตบไก่นะสิหลอกตบไก่นะมึงเลย
ทรงคือเพื่อน
ใช้ไก่เข้าไปใกล้เลยสิตบไก่
อืมอืมอืม ข้างหน้าบ่เขาเขาข้างหลังก็ได้ไปบุญมา
เอาหางปัดเลยเอาตีนถีบเลย ไก่กับมึนมึน
มึนตัวเห็นเขาอยู่นั่นดิไก่ก็จะไปกิน ไก่ก็ไม่ยอมช้างก็ไม่ยอมนะคะงานนี้อืออือ ต่างคนต่างเชียร์นี้กัน ทางนี้ก็วนมาทางนี้นะ อันทางวนกันหน่วยนายหน่วยนาย ไปแล้วนะคะไปแล้วไก่เดินไปแล้วนะคะอุ้ยอุ้ย มาดูกันนะคะว่าจะยังไงต่อ มาดูเด็กชายบอบอไล่ไก่นะคะ ดูสายตาเขามองมา ไม่มีโบเบโบเบ ไม่มี ไม่มีไม่มี ไก่ก็ไม่ยอมนะคะ ไก่ก็เดินวนนะคะ ดูดูไก่ไปกินของไปกินข้าวแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้เอาข้าวให้ใบบุญกินนะคะ กินกับแคลเซียมนะคะ เอ้ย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 ไอเด็กอ้วนเด็กอ้วนไม่ชอบไก่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ไม่ชอบไก่ไม่ชอบแมวไม่ชอบหมานะคะ ดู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  ดูว่าทำ ไล่อย่างเดียวเลยนะคะ พี่ไก่ก็ไม่ยอมนะคะเนี่ย ไก่ก็ไม่ยอม ไก่ก็จะไปจิกกินข้าวที่อยู่ข้างๆใบบุญนะคะ ใบบุญก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้ ต่างคนต่างไม่ยอมนะคะ ไปแล้วอีกตัวไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วสองตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ลุมใบบุญแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เพราะว่านั่งถ่ายนี้ย้อนแสงนะคะ มาดู ปฏิกิริยาใบบุญนะคะ ดูดูเขาทำ ดูท่าอะไรของเขาน่ะ โอ้สงสัยจะทำบีบอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกบมากเลยนะคะ โอ้โห ดู พุงก็ออก อ้วนก็อ้วนนะคะ ไปแล้วไก่ไปแล้วนะคะตอนตัวนู้นตัวนู้นก็คือไม่ยอมจริงๆนะคะเนี่ยตัวนี้ไม่ยอม ดูไปแล้วเออนี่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  ใบบุญ ใบบุญสู้มากนะคะ สู้ไล่มาก แต่ไก่ก็ไม่ยอมนะคะ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้อ้วนไม่ยอมนะคะ ไก่เพิ่นกลับไปวน นะรัดไก่ไปแล้ววะที่นี่ ดูดูดูว่าทำนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากนะคะ ว่าฝนจะตก พายุเข้านะคะวันนี้ เดี๋ยวจะพาพ่อพ่อแม่แม่ไปรับชมบ้านใบบุญต่อนะคะ เพราะว่าพี่ไก่ยังไงก็ไม่ยอมนะคะ พี่ไก่ ดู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 ไล่กันตรงนู้นแล้ว ดูดูดูเขาทำ เดี๋ยวไปดูบ้านใบบุญนะคะ บ้านเด็กชายใบบุญ ว่า บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดีว่าเรายังไม่มีไฟวันนี้เลย ช่างเลยมาทำไฟให้นะคะ อันนี้คือโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ได้มาจากพระอาจารย์นะคะ วันนั้นไปแห่งานไปนอนพัก ท่านพระคุณเจ้าก็ให้มา ท่านพระอาจารย์ก็ให้มานะคะ ตอนนี้นี่ก็คือ ไฟพี่หญิงนะคะ ไฟแม่หญิงให้มานะคะ ซื้อให้สองดวงนะคะ ไฟไล่ยุงนะคะ ตอนนี้ช่างก็ ทำอยู่นะคะ ทำสายไฟให้ ว่าบ้านบโบมืดนะคะ แต่ต่อไปก็ จะสว่างแล้วนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมบรรยากาศบ้านใบบุญนะคะ ดูบรรยากาศ ฝนจะตกนะคะวันนี้ วันนี้มีไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บ้านเด็กชายบอบอ วิวก็โอเคนะคะ เดี๋ยว พาไปหาใบบุญต่อนะคะเพราะว่า มัน ก็มาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูแล้ว ว่าบ้านบอบอตอนนี้เป็นอย่างไร โอ้ดูเด็กอ้วนทำอะไร ดูเด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อเป็นอะไร โอ้ลมมาแล้วนะคะตอนนี้ ฝนจะตกแล้วใบบุญจะได้เล่นน้ำฝนแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้ว หันตูดให้อีกแล้ว Action one two three เดาจังใดกะบ่รุดเดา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  อ้าว นอนลงแล้ว
ตกแล้วนะครับผม ครับ ฮะ อยู่หลังบ้านครับ เฮ้ย
ดูเขาทำ
เฮ้ย
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อยเก้านาทีแล้วโอ้ดูฟันดูฟันเขาดูฟันเขานะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะโอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุญ้ถุง
ฟันแมงมีแต่แมงเลย
อ่ะขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเสียงไงเสียงไงเสียงไงเร็ว
ฟันมีแต่แมงเลยนะคะ
เสียงก่อน เสียง เสียงก่อน เสียง
เสียงอยู่ใส่เสียง
ขอเสียง
นอนแล้วอ้าว
ที่นอนเฉยเลย
นอนแล้วนอนแล้ว
ไม่เสียงเลยสิได้นอนเฉยเลยโอ้
เสียงบ่พี่
โหเลยทีนี้ตายแล้ว
สิบนาทีแล้วอ่ะ
ตายแล้วอย่างงี้โอ้ ไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครับให้กับช่องพลายใบบุญด้วยนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิไม่เอาไปทางนู้นนะไปทางนู้นเสียงมาเร็ว ขอเสียงหน่อยเสียง เออโอเค
ดู ดู
เสียงก็เสียงแค่นั้น
ดู น่ารักมาก
เอา เออเอา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้อย
เสียงมาเร็ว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 เสียง
เสียงก่อน
เสียงก่อนเสียง
<laughs> บ๊ายบาย
อ้วนเอ้ย